บอกว่าคนเลข3เนี่ยจะเป็นคนที่
อ่ะคิดแล้วคิด
นี่คุณเดี๋ยว
ไม่ อันนี้เป็นเรื่องจริง
คุณเป็นหมอดูเหรอ
ไม่ใช่หมอดูแต่ว่าเลขเนี่ยคือเหมือนกับว่าคนชอบเลขอะไรจะบ่งบอกลักษณะนิสัยเป็นคำถามทางจิตวิทยา
เลข 3คือ เลข3 คือ
เลข 3เนี่ยจะเป็นคนที่
โอรอแป๊บนึงนะ โอรอโอ
ไม่รีบไปไหนนะ
รอ โอไม่รีบไปไหนนะโอรอแป๊บนึงเพราะ
เปิดไฟก็ได้
พี่เชื่อว่าทั้งประเทศเนี่ยสนใจเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่น้องรอก่อนพี่ก็อยากรู้
ผม พี่เชื่อจริงๆตอนนี้ในห้องส่งก็สนใจ
อยากรู้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นโอรอแป๊บนึงเลข3
เดี๋ยวนะ เลข3เนี่ยจะเป็นคนที่แบบแข็งแรงแข็งแรงนี่ไม่ได้แบบล่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาเป็นคนแบบ
อ๋อ
คือสมัยนี้เขาจะใช้คำว่าแรง
อ๋อ
เป็นคนที่แบบพูดตรงอ่ะคิดอะไรพูดอย่างนั้น
เป็นคนที่แบบว่า
แต่
คือทำอะไร
ทำอะไร
แรงนี่เรา
ไม่คิดไม่
คือทำอะไรทำแบบจริงจังแหละต้องบอกอย่างนั้นคือตั้งใจในการทำงาน
สนับสนุนนะ ใช่ ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็ตรงนะกับนุกนิกเพราะว่าแบบเป็นคนแบบมุ่งมั่นมุมานะ
เลข 9เลข 9เลข 9 มุ่งมานะโอ้
มุ่งมานะ
เลข9เลข 9 นี่คุณจำได้หมดเลยเหรอ
เลข9เนี่ยเป็น จำได้
1878
มันไม่เกี่ยวว่ามันมีเลขเดียวๆไงเลข 9เนี่ยจะเป็นเลขที่เป็นคนที่
โอเค
เดี๋ยวนะลืมอ่ะ
โอเคเปิดแผ่นป้ายครับโอครับ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันใน High Five
เดี๋ยวกลับมาเนี่ย ของโอเลือกเบอร์6เลขเดียวกับพี่อิดเพราะนั้นเดี๋ยวให้พี่อิดเป็นคนเปิดเบอร์6ครับ 1
เบอร์ 6ครับ
2 3กดครับนี่โอ้โห
โอ้
นี่คือเป็นบัตรนะครับที่จะได้ไปเที่ยวสวนสนุกกับ Dream World ซึ่ง
ปิดเทอมไหมคะโอ
ปิดยังค่ะ
ปิดยัง
ยังปิดยังค่ะ เพราะนั้นน้องโอครับยินดีด้วยนะครับได้ไปเลยครับบัตรนะฮะไปสวนสนุก Dream World ไปทั้งหมด5ใบด้วยกันโอ
เดี๋ยว้ เราลืมบอกไปว่าเลข6เนี่ยมักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ในตัวเอง
โอ้ดูหน้า
อันนี้มันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีเสน่ห์และเอกลักษณ์มาก
มาเรามานั่งคุยกันต่อดีกว่า
นะฮะ แน่นอนนะครับเดี๋ยวถามกันต่อในเรื่องของคอนเสิร์ต ซึ่งบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นี่จะมี DVD ด้วยซึ่ง
ครับ
จะเอา DVD ไปขายใช่ไหมครับหรือยังไงอะไรยังไงนะ
คือเรื่องของ DVD จริง
อ่า
ๆ แล้วเนี่ยครับความพิเศษของคอนเสิร์ตที่จะถึงวันที่
ครับ
13 มีนาคมนี้เนี่ย
ครับ
ก็คือเรามีไก่อยู่ตรงนี้นะครับผม
จะบ้า
แล้ว
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะ
ผมเคยคิดว่าพี่อิดเป็นคนที่มีสาระที่สุด
อันนี้ก็ไก่ตลอด
ผมรู้สึกว่าผมคิดผิดครับ มีไก่อะไรแล้ว
ไม่ใช่ครับคือหนึ่งเลยเนี่ยเราเล่นแค่รอบเดียวเท่านั้น
อ๋อ
นะครับวันที่ 13 ตอน 6 โมงเย็นรอบเดียว
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยครับ
ใครจองบัตรไม่ได้ไปซื้อบัตรผีหน้างาน
ถูกต้องครับไม่มี
ไม่มี
จะว่าไม่มี
ครับ
ไม่มีค่ะพี่
ติดต่อได้ครับบัตร 2,300 จะเป็น 4,000 บาทนะครับผมแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ๋อคือนี่ต้องจริงๆ
ไม่
เรื่องส่วนแบ่ง
แล้วต้องบอกว่า
ขอแจ้งนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ที่พี่คิวบอกนะคะว่าเราไม่มีบัตรผีขายหน้างานแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อบัตรไม่ได้ไม่ทันติดตามดูสยามเด็กเล่นค่ะอย่างเช่นวันนี้เราก็จะแจก
ไม่มีผมพูดเล่น เพราะว่าเรามีแจก
1 ใบ1ใบได้ 2รางวัลก็ติดตามชมกัน
ถูกต้อง
ใช่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าต้องรีบหาซื้อ
เรื่อยๆนะคะ
ครับ
โดยด่วนนะครับกลับมาที่เรื่องของซีดีครับเอาแบบจริงจัง
ครับผม เอาแบบจริงจังนะครับผม
ครับ
ก็คือหนึ่งอย่างที่บอกเล่นรอบเดียวนะครับและสองคือเราไม่มีการบันทึกเทป
ครับ อ๋อ
คอนเสิร์ตครั้งนี้
เพราะฉะนั้น
นะครับ
คือใครที่แบบว่าจะ
ใครพลาดแล้วอดแน่นอน
คือต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ไปดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวรอซื้อ DVD ก็ได้ไม่มี
เที่ยวนี้ไม่มี
พลาด
เพราะว่าเราไม่มี
ครับ
แน่ๆค่ะ
การบันทึกคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ครับ
คือต้องบอกว่าสดแล้วก็ใครที่ไปดูจะได้ถึง
ต้องครับ
feel แค่แบบในนั้นอย่างเดียวแล้วก็จบเลย
แน่นอนครับ จบแล้วจบเลยครับ
มาบอกเล่าคนที่แบบว่าได้ฟังก็คือยังไม่ถึงแก่นน่ะต้องไปดูเองนะครับอันนี้
นะ ถูกต้องครับผม
คือต้องบอกว่าเพราะฉะนั้นรีบซื้อบัตรดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมากลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคอนเสิร์ตต่อนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
แต่ขอเล่นเกมก่อน
ตอนนี้เรามีเกมต่อเพราะว่าเหมือนเดิม
เกมต่อไปชื่อเกมว่ากินเค้ก
ง่ายๆชัดเจนครับ
ชัดเจนมาก
เดี๋ยว
ชื่อเกมว่ากินเค้ก
น่ากลัวนะ
เนาะคนที่ชอบหมายเลข3เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนชอบกิน
อ๋อเอาแล้วไง
ด้วย
งั้นแปะมือให้นุ้งนิกเล่นแทนไหม
ไม่เกี่ยวอันเนี้ยเราล้อเล่นเพราะว่าเมื่อกี้นุกนิกบอกว่าเฮ้ยมีเกมนี้ทำไมไม่บอก
ครับ
จะได้เล่น
นี่คุณ ไม่เคยรู้ฉายาเขาเหรอตอนเขาอยู่ในบ้านเนี่ยเขากินกระจุยเลยนะ
ว่า
เขากินอย่างเดียวเลย
กินแล้วเก็บไว้กินอีกวันด้วย
นะกติกาของเราเหมือนเดิมครับ S เป็นวรรคเลข1ครับถ้าเกิดคุณเชียร์ทีม
เดี๋ยว
VJ เอ้ยเชียร์ทีมศิลปินนะครับแล้วก็ S เป็นวรรคเลข2ครับถ้าเกิดคุณเชียร์ทีม VJ ซึ่งกติกาของเรานะครับ1ทีมเนี่ยเราจะมีเค้กให้ทั้งหมด4ชิ้นใช่ไหม
ชิ้นเล็กๆเกือบใหญ่อะ
ชิ้นเล็กๆซึ่งกติกาของเราก็คือคนที่ทาน ยืนเฉยๆ สมมุติว่าในอลิสคิวอลิสทานอลิสมายืนหน่อยโชว์หน่อยอลิสทานอลิสจะเป็นคนยืนเป็นคนกินผมจะไปยืนข้างหลังแล้วก็จะเป็นคนหยิบช้อน ตักแล้วก็ป้อนคุณก็เอาปากให้ตรงกับเค้ก
เฮ้ยอย่า ไม่ค่อยได้สระผม อย่าเข้าใกล้
เอาไก่ไปแทนไหม
ไม่น่ากินนะตุคือต้องบอกว่าอลิสกินเค้ก
อุ้ยคุณ
อลิสกินเค้กคืออย่างนี้ก็กินไปเรื่อยๆกินจนหมดเราจับเวลาว่าหมด4ชิ้นเนี่ยใครเร็วกว่ากันเป็นผู้ชนะ
ทีนี้ความสนุกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงที่ป้อนแล้วอะไรมันอาจจะมีเลอะบ้างอะไรบ้างมันจะขำกันก็ตรงนี้
ใช่คือไอ้ป้อนไอ้บางครั้งเนี่ย
ไม่เลอะค่ะเละค่ะ
เพื่อนก็อาจจะเฮ้ยแกใช้ตากินปะวะ ป้อนเข้าตา อย่างงี้วันนั้นเมื่อกี้ทีเล่นไปแล้ว
ครับ
ทีกับนิวตี้เล่นไปแล้วใช่ไหม
นี่ครับ
นุกนิกเล่นไปแล้วเพราะนั้นนิวตี้
นี้
กับอิดนะครับเลือกก่อน
โอเคครับ
ยอมค่ะ
ว่าใครจะเป็นคนทาน
เป่ายิงฉุบดิ
ได้หมดอ่ะอยากกินเปล่า
เดี๋ยวเป็นคนทานให้
ไม่เป็นไร
เอา
ผมบอกไว้ก่อนถ้าเกิดคุณทานแล้วคุณรู้สึกว่าอิ่มสามารถสลับกันได้สลับตำแหน่งกันได้ระหว่างคนป้อน
ก็เหมือนกับเมื่อกี้
โอเคครับ
กับคนทานนะครับย้ำนะครับ
ได้
SMS นะฮะพิมพ์ S เป็นวรรคตามด้วยเลข1นะครับคือเชียร์นิวตี้กับอิดตอนนี้ใครที่เป็นแฟนคลับนะครับส่งมาได้เลยส่วนใครที่เชียร์ทีม VJ ซึ่งเมื่อกี้เราพลาดไปแล้วครั้งแรก
ครับ
ครั้งนี้เรารู้สึกว่า
ก็พลาดอีก
เฮ้ยเกมนี้นี่แหละทีมงานจะไม่โกงเรา ที่เกมนี้นี่แหละทีมงานจะสร้างความเสมอภาคให้กับเรากับศิลปิน นะครับพิมพ์ S เป็นวรรคเลข2ครับส่งมาที่8787ครับอ่ะสรุปอลิสจะเป็นคนทานหรือเปล่า
ขอเป็นคนป้อนแล้วกัน
อ๋อ ไดเอทอยู่ มาโอเคเราจะให้ศิลปินเล่นก่อนครับเหมือนเดิม เชิญครับ มันน่าจะให้เราป้อนเองเนอะ มันน่า จะให้เราป้อนให้นะ เราจะขอแก้แค้นนิวตี้หน่อย คือไม่ทราบว่าที่บ้านไม่มีน้ำแข็งหรือไงครับ ตักให้ซะเยอะเชียร์นะฮะ
ขออุปกรณ์ประจำตัวด้วยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนไม่ได้ติดไวเลส
สรุปแล้ว นิวตี้จะเป็นคนทาน
อ่า
นิวตี้เป็นคนทานเพราะฉะนั้นนิวตี้ก็ต้องยืนอย่างนี้ อิดยืนข้างหลัง
โอเคครับ
มาตักแม่นๆนะลูกนะ พร้อมไหม
หั่นได้ไหมพี่
จับเวลา
คือถ้าหั่นผมจะบอกว่า ถ้าหั่นเนี่ย
ไหนกระซิบว่าอะไรนะกระซิบใหม่สิ
คือถ้าเกิดคุณหั่นเนี่ยมันจะเสียเวลาในการทาน
อ๋อ
โอ้โหไม่หันด้วย
คุณตักทั้งคำไปเลยแล้วยัดเข้าจมูกไปเลย
อันนี้เกิดจากความแค้นส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยโอ้โหมีการตักรอได้เลยเหรอ
เดี๋ยว
วางก่อนโกงอีกแล้วอีกโกงตลอดเลย
ถือไม้ให้แล้วกัน
เขาตักยังไง
โกงเอาโกงเนี่ยโกงชัดเลยเนี่ย
เอาเสียเวลาตรงนี้แหละ
คืน
พี่คิวเขาจริงจังเขาไม่ยอมมันไม่ได้
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
ก็นะคนเราแพ้มาละรอบหนึ่งแล้วนะมันก็
ใช่ ให้รู้จักคำว่าชนะบ้างเหรอเราอ่ะ อันนี้เราอ่ะสะกดคำว่าแพ้เป็นประจำเลยนะเราอ่ะคู่เราเนี่ยพร้อมนะครับ
เอาครับ
พร้อมแล้ว 1 2 3
เริ่ม
อ่ะยืนข้างหลังด้วย
แหม
โอ้คำเล็กไปเปล่า คำเข้าไปคำใหญ่ๆ ห้ามใช้มือช่วยโกงโกงโกงห้ามเอามือป้องด้วยขอ
ห้ามใช้มือช่วย
เงียนหน้าด้วยเงียนหน้าเงียนหน้าหกหมด
โชว์ความน่าเกลียดหน่อย
เออ กินไปกินไปก่อนเคี้ยวในปากก่อนเคี้ยวในปากก่อน
เฮ้ยห้ามเอามือป้องห้ามโกง นี่ช็อกโกแลตติดปากอะเนี่ย โห
สลับกันได้นะคะสลับกันได้
ไอ้เอาฟังอะไร
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ให้เขาเห็นหน่อยนี่ไม่มีเฮ้ยกินเอาไว้เร็ว
นิวตี มา
ชิ้นต่อมา
โอ้ช็อกโกแลตเข้ารูจมูก
อร่อยเปล่าอร่อยเยี่ยมมาก
อ่ะ หั่นได้หั่นได้หั่นได้นะเราอนุโลมให้หั่นได้ ติดคอไหมอะไรยังไง
เฮ้ยนี่เขาจริงจังนะเนี่ยเขาไม่ตลกไม่ตลก
จริงจัง โอเค มีหั่นให้ เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวเอาเนินไม่เปลี่ยนด้วยสู้สู้เอาดิ
สู้สู้สู้
เอารถพยาบาลมาด้วย
มันสู้หรือมันไม่พูดเลยแล้วอะ
สู้สู้ โอ้ช็อกโกแลตเต็มเลย แหมยิ้มจะฟันดำเชียว
นี่ตอนนี้สองก้อนแล้วหมดไปเต็ม
แหม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยขอยิ้มโชว์หน่อยยิ้ม มาเร็วเอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเอาเร็วยังไง โอ้โหนี่ตัวนี้ตัวกินเลยเนี่ย เอายังไงคุณยังไง
ยังไง
โอ้โหเร็วอ่ะ
นี่เร็วเร็ว
เร็วอ่ะ เร็วอ่ะ หล่นมีหล่นมีหล่นเอาไอ้กองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย